สีสันของกระบอกกระเพรายังยังเลี้ยวมันนั่งแม่ผู้ไทยสมสีจังเป็นปี แม่ปี แม่ปีนี่เป็นนี่ห้องนี่ตรงนี้ใจที่เป็นจังไดวันต้องมีเมยแห้ง สองคนในไม่เดียวเชื่ออยู่เขาและเราไหลเมื่อเห็น ว่าปิ้งแต่ว่านี่ผ้าเมียหลังยังเลยไป ยังเลยไป
ยอดครับ สุดยอดครับ ช่างนงค์ครับบั้งนี้ครับ สุดยอดเปิดตูดครับช่างนงค์ครับผม อยู่รอดปลอดภัย ปีนี้สุดยอดครับ